Shiba Inu นะครับ จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่จะไปได้ไกลเลย เนื่องจาก Dogecoin เนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูน ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตาม ข่าวสารของ Shiba Inu นะครับ ซึ่ง หัวข้อเด่นๆในวันนี้นะครับ จริงๆก็ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ แต่ว่าเป็นวาฬตัวสำคัญนะครับของชิบะ นะ เอาแหละนะครับ Dogecoin นะในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีกระแสมาดี ผมเชื่อว่าในอีกวันสองวันนี้ชิบะเนี่ย ราคาจะพ้นจาก 05 ตัวสักทีนะครับ ผลแน่นอนครับ ถ้า Dogecoin ยังไปต่อได้แบบนี้ ชิบะก็ยังไปได้เหมือนกัน เอาแหละนะครับ ในช่วงนี้ทางWorld Economic Forum นะครับเขาก็ได้บอกถึงเรื่องของ Shiba Inu นะครับ คนก็มีประมาณ 62% จากผู้โหวตนะครับ ประมาณ 22,000 คน เรื่องของชิบะเรียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ partner ต่างๆ แล้วรวมถึงชัยโตชินะครับ แล้วก็ Metaverse นะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาก็ไม่ ด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าเฮ้ยเขาก็ไม่รู้ว่าชิบะเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะครับ แต่ว่าเขาก็ ยังดูนะครับ เรื่องของชิบะเรียม layer 2อยู่ว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของราคาของชิบะ เพราะราคาชิบะช่วงนี้ ไม่ได้มีการขยับนะครับ ฉะนั้น World Economic Forum เนี่ยเขาก็ทำการ สำรวจโพลนะครับ ว่าความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่เนี่ย ไปในทางด้านไหนสนใจด้านไหนนะครับ ผลปรากฏว่านั่นก็คือเรื่องของชิบะเรียม layer 2แหละนะครับ เพราะว่าเรื่องของ Metaverse มันอีกไกล นะครับ มันกว่าจะพัฒนาเสร็จอะ ปี 2027 มั้งหรือ 25 ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ช่วงนี้จะถือชิบะก็ใจเย็นๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าชิบะเนี่ยมันเป็นเหรียญสำหรับ Metaverse จริงๆนะครับ แล้วเรา ตอนที่เราเก็งกำไรตอนเดือนพฤศจิกายนนะเราไม่รู้หรอกนะครับว่าโปรเจกต์เนี่ยมันจะมาถึงขั้นนี้เลยนะครับ ก็มันเริ่มจากเหรียญมีมก่อนนะครับ เราค่อยไปถึงโปรเจกต์ตัวอื่นด้วย เอาแหละนะครับ ในวันนี้ก็จะมีอีกข่าวหนึ่งเรื่องของกระดาน Binance นะครับ แล้วก็กระดาน Crypto.com ซึ่ง2กระดานนี้นะครับ เป็นวาฬตัวใหญ่เลยนะ ของ Shiba Inu นะครับ เป็นวาฬกระดาน Binance เนี่ยนะครับ หลักๆเนี่ย เขาถือนะครับ มูลค่าของ เหรียญของ Shiba Inu เนี่ยมากกว่า 87 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งประมาณ 816 ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งทั้งหมดอ่ะ ในกลุ่มพวกกระดานต่างๆมีทั้งหมด 7 กระเป๋า นะครับ รวมถึงในนั้นก็คือ crypto.com ด้วยนะครับ ซึ่งมีประมาณ 558 ล้านชิบะนะ โอ้ก็ถือว่าวาฬพวกนี้ถือได้เยอะมากๆนะครับ แต่อาจจะน้อยกว่าบางคนที่ถือก็ได้ที่ถือชิบะมาตั้งแต่ เข้ากระดาน Binance แรกๆ หรือถือตั้งแต่การเริ่มต้นโปรเจกต์เลยนะครับ ฉะนั้น เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตามองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า อีกข้อมูลหนึ่งนะครับว่า Vitalik Buterin เนี่ย ก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่จะถือชิบะ มากกว่า 10 ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็น Vitalik Buterin หรือเปล่า แต่ในข้อความข่าวเขาบอกว่ามันเป็นข้อน่าสงสัยเนาะว่ามันมีวาฬบางตัวเนี่ย คุมเหรียญนี้อยู่จริงนะครับ ก็น่าจะเป็นทาง Ethereum แหละนะครับ หรือไม่ก็ทางชิบะเองที่เป็นต้นของโปรเจกต์ต้นเหรียญเองก็ได้นะครับ เราก็มีหลาย ทฤษฎีนะครับ แต่มีวาฬอยู่ใน เยอะไอ้10 ล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับ มันมีอยู่จริงๆแหละนะครับ แล้วเรื่องที่3นะครับ เนื่องจากอีลอน มัสก์นะครับ ในวันนี้ก็ เปรี้ยวนะครับ คือ ประกาศนะครับว่าเขาเนี่ยจะแข่งกับ Apple และ Android ให้ได้นะครับ โดยที่จะผลิต เป็น โทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นเครือข่าย ใน เครือข่ายของเขาเองนะครับ ที่จะเป็นสายเลือดคริปโตอย่าง 100% นะครับ วันนี้เขาก็แจ้งไปทางคุณลิส แวร์เรอร์นะครับ นัก พอสคอลนะครับ เขาก็โพสต์อย่างนี้แหละนะครับ ว่าเขาเนี่ย หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน แต่ฉันจะสร้างโทรศัพท์สำรองนะครับ ก็คือสร้างเครือข่ายมือถือของตัวเองนะครับ เดี๋ยวไปรับชมในช่องที่2กัน ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกเป็นยังไงในเรื่องนี้นะครับ แต่ผมคิดว่า น่าจะเป็นข่าวดีกับ Dogecoin ด้วยแหละนะครับ ถ้าเกิดจะสร้างโทรศัพท์ของตัวเอง แล้วปัญหาก็คือว่า Apple เนี่ย นะครับ แล้วก็ทาง Android เนี่ย ผมเชื่อว่าอุปสรรคคืออะไร นะครับ ผมเชื่อนะว่าอุปสรรคคืออะไร เดี๋ยวไปตามช่อง2 แต่ถ้าเกิดอีลอน มัสก์ทำได้จริง Dogecoin จะกลายเป็นเงิน สกุลหลักนะครับ แล้ว Baby Doge จะเพิ่มราคาอย่างรุนแรง และ โฟกี้จะเพิ่มราคาอย่างรุนแรงด้วย รวมถึงชิบะนะครับ น่าจะมีการขยับใหญ่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ไปติดตามในช่อง 2 ด้วยกัน แต่เอาแหละนะครับ โดยทั่วไป ในวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน เราก็ลุ้นนะครับว่า วาฬที่เป็นกระดานต่างๆเนี่ย เขาจะ ระเบิดราคาชิบะมาเมื่อไหร่นะครับ รวมถึงต้นสายด้วยอย่าง Ethereum หรือว่า วาฬที่คุมอุปทานจริงๆ เอาแหละข้อมูลนะครับมีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มนะครับไลน์กลุ่มเรามีกลุ่มชิบะมีกลุ่ม Dogecoin เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สนใจหารายได้เสริม AF Gaming เป็นแพลตฟอร์ม DeFi ตัวหนึ่ง ที่ใช้ ในการฝากเงินต้น ได้ดอกเบี้ย และเป็นเหรียญในการเก็งกำไร สามารถหาลิงก์ได้ใต้คลิปนี้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ รวมถึงกลุ่ม LINE ที่จะเข้าไป ฝากในแพลตฟอร์มของ AF Gaming รายละเอียดสามารถเข้าไปพูดคุยกันใน LINE ได้เลย ถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำที่ น่าดูเหมือนกัน เก็บไว้สักนิดหน่อยก็ไม่ได้เสียหายอะไร หรือจะเข้าไปฝากเงินก็สามารถจะทำได้ เอาดอกเบี้ย ก็ทำได้เหมือนกัน ก็มีหลายธุรกิจ ซึ่งเหรียญตัวนี้อยู่ในเชนของ BSC มีการจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย